ถ้ากล้องมีตำหนิผมยังรับไหมตอบเลยครับว่ากล้องมีตำหนิครับผมรับแต่ประเด็นสำคัญเลยนะคุณจะรับราคาผมได้หรือเปล่าแต่ถ้ามันเป็นตำหนิแบบร่องรอยมีการใช้งานเล็กๆน้อยๆมันก็เป็นเรื่องปกติแล้วของกล้องแล้วที่มันต้องมีเนี่ยผมรับได้แต่ถ้าเกิดแบบเป็นรอยแตกรอยกระแทกกล้องไม่ติดโฟกัสไม่ได้แฟลชไม่ออกอาการหนักๆเหล่านี้อันนี้มันก็ต้องพิจารณาเป็นแบบเคส by เคสกล้องพวกนี้ผมก็ยังรับครับอาจจะแบบเอามาซ่อมได้ขายในราคาที่มันถูกใจเขาใจเราเนาะถ้าเกิดแบบเรารับกล้องที่มันแตกเป็นรอยร้าวมาเงี้ยเราก็ต้องขายราคาที่มันถูกลงมากๆนะถึงคนจะซื้อใช่ไหมเพราะบางคนเขาลูกค้าอาจจะมีหลายกลุ่มที่แบบรับสภาพได้รับสภาพไม่ได้ต้องการของสวยๆอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วผมก็เห็นคนที่เขาซื้อกันเขาก็อยากได้ของดีๆอยากได้ของสวยๆที่พร้อมใช้งานเนาะที่มันพังอ่ะใครๆก็ไม่อยากได้ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นผมพูดเลยว่า Beginner Camera นะตีราคาตามจริงเลยตามสภาพรับหมดครับทักมาส่งรูปส่งรายละเอียดหรือมาประเมินราคาไว้ก่อนก็ได้ครับเพราะว่าผมเป็นร้านกล้องที่รับทุกรุ่นทุกส